คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดทำชั้นพืชผักปันสุข แจกกล้าผักสวนครัวเกษตรกร หนึ่งจุดห้า หมื่นต้นช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า
คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดทำโครงการชั้นพืชผักปันสุข เพาะพันธุ์ต้นกล้าพืชผักสวนครัวจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้น แจกเกษตรกรชุมชนรอบมหาวิทยาลัยให้ก้าวผ่านช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยเกษตรกรรับต้นกล้าสามารถนำไปเพาะปลูกรับประทานในครัวเรือน หรือแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านสร้างความสุขทางใจในสังคมโดยมีกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยเข้ารับพันธุ์ต้นกล้าจำนวนมาก ณ เรือนเพาะชำคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ดอกเตอร์นรินทร์บุญพราม คณบดีคณะเกษตรศาสตร์กล่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนวิถีชีวิตของชุมชนที่ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดและปลอดภัย ดังนั้นคณะเกษตรศาสตร์จึงได้ดำเนินโครงการเร่งด่วน ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในชุมชน สำรวจความต้องการของชุมชน พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่มีความต้องการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวสำหรับบริโภคในครัวเรือน คณะเกษตรศาสตร์โดยภาควิชาพืชสวน จึงได้ดำเนินการเพาะพันธุ์ต้นกล้าพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิด ซึ่งเป็นพืชผักพื้นฐานในการประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน โดยส่งมอบให้กับกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่รอบมหาวิทยาลัย อาทิตำบลศรีไข่ ตำบลโพใหญ่ ตำบลคำขวางเป็นต้น ด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญส่งเอกพงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรศาสตร์ผู้รับผิดชอบโครงการกล่าวว่า โครงการชั้นพืชผักปันสุขได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารบุคลากร คณะเกษตรศาสตร์ร่วมสนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการเพาะพันธุ์พืชผักสวนครัวจำนวน หก ชนิดพันธุ์ ได้แก่แตงกวา พริก มะเขือ กระเพรา โหระพา และแมงลักจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้น แจกผ่านชั้นปันสุข ให้เกษตรกรรายละ หนึ่งถึงสอง ถาด พร้อมให้เกษตรกรเข้าแถวเว้นระยะห่างเข้ารับพันธุ์กล้าตามชนิดความต้องการอย่างเป็นระเบียบ ทั้งนี้ภายหลังจากเกษตรกรนำไปเพาะปลูกที่บ้านแล้ว เจ้าหน้าที่โครงการจะได้ลงพื้นที่ติดตามสำรวจข้อมูลผลการดำเนินงาน นำไปสู่การดำเนินโครงการอย่างยั่งยืนต่อไป โครงการชั้นพืชผักปันสุข นอกจากเกษตรกรจะได้บริโภคพืชผักที่สะอาดและปลอดภัยในครัวเรือนแล้ว เกษตรกรยังสามารถนำผลผลิตไปแบ่งปัน หรือจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วย นับเป็นอีกหนึ่งโครงการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในด้านการถ่ายทอดความรู้ ร่วมฟื้นฟูให้ความช่วยเหลือสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่เกษตรกรในชุมชน ตลอดจนคณะหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย ร่วมบูรณาการในทุกศาสตร์ ให้ความช่วยเหลือ คิดค้นนวัตกรรมสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ อาทิ ผลิตเครื่อง ยู บี ยู ยู วี ซี ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำแท่นกดเจล โดยใช้เท้าเหยียบ ทำแผงฉากกั้นคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้น จัดทำเจลอนามัย ทำหน้ากากเฟสชิลด์ สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสอย่างเคร่งครัด โครงการชั้นพืชผักปันสุขจึงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สนับสนุนแก่เกษตรกรช่วงโควิด สิบเก้า พร้อมนำไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยในดวงใจของชุมชน